โอเคครับ ผมก็สวัสดีครับ พบกับรายการ อาร์ วี ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ผมก็จะมา เปิดคลิปให้ดูนะ ทุกคลิปแบบผม ผมตัดต่อไว้แล้วผมก็มานี่ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู หนึ่ง สอง สาม อืม อันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะ โอเคครับ พบกับรายการ อาร์ วี ศูนย์เจ็ด นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ฟีฟาย นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนะ โอเค เราจะมาดูกันว่าเราได้ของดีไหม ผมก็มีแค่ skin ปืนกระจอกกระจอก จะไม่ได้แล้วมันใคร
ภาพมันหน่วงมาก
อืมอืมอืม นี่ก็ดีนะทุกคน
อันนี้ผมก็ดูของตามภาษาผมนี่แหละครับ
แต่ผมจะเก็บไว้ซื้อนี่นี่ skin ปืน นะ เปล่าหรอกผมไม่ได้ได้ถาวร skin ปืนนะครับ ผมได้ ได้เช่า นี่ได้เช่า
อันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่ที่ผมสร้างแต่
ได้เช่าอ่ะ
ไอ ดี หลักผมอยู่แค่แรง Diamond นะ Diamond สาม
ได้เช่า ลูกซอง โอเค สกา ไม่ได้ใช้สกานี้แล้วใช้สกานี้จ้า สกามีตั้งสองกระบอกอะทุกคน ตัดไปตอนเริ่มเกมเลยดีกว่า เราจะเล่นในแมปฟรีสไตล์นะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่มีเสียงแทรกซ้อนนะทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มไปเลย ไป เราจะมารีวิว skin ปืน
อันนี้ผมกินขนมนะ
เดี๋ยว เอ็ก เอ็ม แปด นะ แล้วก็ปืน อืม ปืน ปืน ปืน
เอ็ม พี สี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ลูกซอง
สกา สกานี่นะที่ผมใช้ อืม ลูกซองดีกว่า เราจะมารีวิว รีวิว skin ลูกซอง ไม่เอา ไม่รีวิว skin สกานะ เอ็ก เอ็ม แปด กับลูกซอง โอเคครับ รอแป๊บ ปืนมาเบิก
จริงๆผมจะพูดว่า
โอ้ เอาของแต่งนะ โอเค ไปเลย หัวหมอ
<laughs> อันนี้ผมควักปืนผิด
โอเคครับ โอเคครับ กลับมาแล้วทุกคน
ผมกินนมหรอกไม่ใช่อะไร
ยิงยิงยิง แตก แตกแล้วทุกคน เอ้าไม่ได้มอง ตายเลยทุกคนโอ้ เขาเล่นอะไรกันนะทุกคน ตาหน้าผมจะเล่น เป็นอืม อุ๊ย โปรบอลนี้ทุกคนโปรผมว่า
มีอยู่ช็อตนึงที่ผมเจอโปรนะ โปรวาร์ป
โปรแตกโปรแตก จะอ้าว ทะลุ
แต่มันเล่นไกลมากนะโปร
แตกแล้วหนา
อยู่ๆมันก็วาร์ปมาหาผมเลยละ ลองดูไปเรื่อยๆคุณก็จะเจอนะ
แตกแล้วหนา
ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอครับ
ก็คือตายหนา ยิงยิงยิงอ้าว
จริงๆถ้าเกิดผมใช้ปืนเนี่ยมันแตกแล้ว เพราะว่ายังไงมันก็ต้องโดนหัว
แตกแตกแตก เออหนึ่งตัว
เนี่ยผมเจอพอเจอที่ไหนก็ให้ทำอย่างนี้นะทุกคนอย่าอยู่นิ่ง ถ้าอยู่นิ่งแล้วเราก็จะโดนยิงตาย เราต้องกระโดดหลบ
ต้องทำอย่างนี้นะถ้าเขาเล่นสไนอ่ะ เราห้ามอยู่นิ่งถ้าเขาเล่นสไนเราเป็นติดตัว ตาย ไป
อืมควักปืนผิดอีกแล้ว
อ๋อ
ผมงงมากเลยผมยิงตั้งหลายทีมันไม่ตาย
หัวเน้นๆ ถ้าผมเป็นนะ มันก็ต้องมาอยู่ดี ดักดักดัก
มันเหลี่ยมนะทุกคนไอ้คนเนี้ย
ฮะ
มันเหลี่ยม
แม่ลีครับ
เราดูหัวกระโดดนะโดนยิงตายเอ้ยไม่ใช่ถอดเอ้ยถอดแน่แหละ
อุ้ย
อ๋อยังไม่ใช่ยังไม่ถึง
ตาย
โดนคา
แตก อืมกระโดดหลบไม่ทัน ด้านหน้าผมจะเล่นปืนชัด เออนั่งหลบไม่ทันนะ
ไอ้คนเนี้ยมันเหมือนมันโปรเลยนะ
ผมตายทีนึงผมจะเปลี่ยนปืน ไปเล่นปืน ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ลูกซอง
ยังไม่ถึงช็อตที่ผมเจอโปร ไม่รู้ว่ามันโปรเปล่าอยู่มันก็วาร์ปมาเฉยเลยทุกคน มันจริงมันอยู่นิ่งๆทุกคน มันวิ่งมันมันวิ่งนะแต่ว่าพอพอไปสักพักหนึ่งมันก็เข้ามา
แตกนะ
มันวาร์ปมาฟุบเลยทุกคน
ถ้าผมตายตอนนี้ผมต้องเปลี่ยนปืน โอ้ยจะ อุ้ย ตายครับทุกคนโดนหมัดค่ะนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนปืนเลย เราก็จะมาเล่นเกม เอ็ม พี เอ้ย ปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะ ไป อุ้ยอุ้ยไม่ได้ควักปืนโอ้โนโอ้โน อ้าว โดนยิงข้าง อืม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 
ฉันรู้ว่าเธอจะต้องเอาถ้วยมาให้ฉัน
ไม่ work ไม่ work
แค่รอเวลาเท่านั้น
ผมแห้ง
แม่เธอสบายดี ฉันต้องแน่ใจก่อนว่าเธอเอาของจริงมาให้
ผมเกือบแห้งนะช็อตเนี้ย
ต้องการถ้วยด้วยเหตุผลผิด
ไม่รู้ว่าผมรอดได้ไง
ฉันจะใช้ถ้วย
เนี่ยช็อตผมก็รอดเฉย
แตก
กอบกู้เผ่าพันธุ์
โอ้โหกระโดดไม่ทันถ้ากระโดดทัน
ถ้ากระโดดทันโดนหัวนะไม่ติดโดนหัว
ไปไปไป
ไม่ แม่เธอไม่ได้ซ่อนถ้วย แต่ซ่อนเธอจากฉันต่างหาก ดื่มซะ จะกลัวไปทำไม ในเมื่อเธอดื่มมันมาตั้งแต่ก่อนเธอเกิดฉันให้แม่เธอดื่ม
โอ้หลบไม่ทัน
ตอนเธออยู่ใน
ผมหลบไม่ค่อยทันเลยทุกคน
ดื่มสิแคลรี่ ตอนนี้เธอคงจะนึกออกแล้ว
ผมไม่ได้มาสองคนจากคุณ
พลังพิเศษต่างๆที่เธอมีที่แม่เธอพยายามสกัดมันไว้สุดฤทธิ์เธอคิดว่ามันมาจากไหนกันล่ะ
เนี่ยช็อตนี้ผมน่าจะนะเออผมนั่งยองๆ
ตาย อ้าวตายทับ
ถ้าเขาควักไอ้นี่ผมต้องนั่งยองๆไม่ก็กระโดด
มีเส้นเลือด ดื่มซะ
เพื่อไม่ให้มันโดนหัวนะ
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดนั่งยองมีการเสี่ยงโดนหัวมากกว่าถ้าใช้ถ้าเขาใช้ปืนลูกซองพวกนั้น
มันแบบ
มันกระสุนมันกระจายไงมันก็เลยมีสิทธิ์โดนหัวมากกว่ากัน
ขึ้นไปข้างบนมันหลบมันหลบ
ผมรู้สึกว่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด มันไม่ได้เพิ่ม damage นะ
แป๊บเดียว โปบ่นี่
คนที่ผมใส่ตั้งแต่ตอนเล่นตาแรกอะที่ใช้ปืนลูกซองครับ
เติมเราดีกว่า เออเออโดน
นั่นไอ้คนนี้ ไอ้คนนี้มันเหมือนมันโป๊นะ
ตัวตัวหลังอย่างไงมันไม่ได้ ทำไมตัวนี้มันเกิดมันตายอย่างเดียว โทรศัพท์แม่อยู่ไหนแล้วปิดโทรศัพท์ยัง ปิดแล้วครับ เอาโทรศัพท์ให้แม่ดิ แต่ก็คง เดี๋ยวผมขอไปเอาของให้แม่ก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้ว
ใกล้ถึงช็อตนี้แล้วมั้งใกล้ถึงแล้วยังก็ไม่รู้นะ
มาแล้ว เอามาให้ผ่านะแม่แม่แม่ลืมมั้งเหรอ
หัวเสยเมย นั่นไอ้คนนั้นแหละครับดักดูนะทุกคน อันนี้ปุ๊บ เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ช็อตนี้
อืม หัว
เมื่อไหร่จะถึงช็อตนี้สิ
ทุกคนลืม
ยังไม่ถึงช็อตเลย หรือว่าใช่คลิปนี้เปล่าวะ ผมอัดไว้หลายคลิปอะ แล้วผมก็มาลง ระเบิดแฟต
เราแบบฝันมา
ปลาทิ้งเผื่อปลาไว้เผื่อมีคนมาเกิดตรงนั้นนะ ก็จะได้เก็บ ยิง
โทษที ฉันลืมตัวไป แกรีบฟังฉันนะฟังนะไม่ต้องกลัว ฟังก่อนนะฟัง
โอ้โห มันอยู่สูงกว่ามันเชิงดีกว่า
น่ะ อืมมันอยู่สูงก็จริง มันจะดีกว่าเพราะว่ามันอยู่สูงนั่นเอง เดี๋ยวดูนะทุกคนน่าช็อตนี่แหละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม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 
อ๋อไม่ใช่ปะ
โดนหลอยหลัง ลองคิดไปหน่อย
ก่อนนะ ทวาราให้เธอมาที่นี่เพราะเธอนึกถึงฉันไง
จุ๊บปุ๊บ
ลึกๆเธอรู้ว่าเชื่อใจฉันได้
จุ๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บ
ฉันพูดเพื่อปกป้องเธอมีวิธีอื่นอีกไหมเล่า
เอออยากคนเขาเข้ามา
ชะตากรรมของเธอตลอดนะ
เปิดบันหนึ่งครับ อืมอร่อย
ฟังแต่
เออ
แล้วฉันล่ะ แกน่ะเหรอ เราตกลงกันไว้ แต่ว่าฉันยังไม่ได้ช่วยเลยนี่หว่า
เน็ตปิงอีกแล้ว เน็ตปิงอีกแล้วทุกคน
แต่ฉันทำให้ครบแล้ว
โอ้เน็ตปิง
ยัง
เน็ตปิง
ยังไม่ครบ
มาแล้วมาค่ะเน็ตกลับมา
ช่วยแก แกแกลูกให้แฮร์รี่นั่นไม่ใช่ความผิดฉันถอนคำสาปสิ ให้ตายเถอะ ฟังนะ
แตกแตก
แกคิดไปเองทั้งนั้น
กระโดดยิงกระโดดยิง
ไม่ ไม่จริง
คนโหดกระโดดยิงครับ
รอไม่ใช่ใช่ช็อตนี้เปล่าวะที่เจอโป
จุ๊บอ้าวไม่เจอ ปุ๊บอืมไม่เจอ
นั่นเป็นแค่ข้ออ้าง
ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว
ในนี้
อือหือนั่นคือหัวเฉยก็จะเออ
แกเชื่อแล้วว่าฉันจะช่วย
มันโผล่เปล่าไอ้คนนี้ผมงงมาก
ฉันให้ช่วยแล้วถอนความกลัวออกจากหัวฉันสิ
จริงๆผมนักเดินนะไม่ใช่โดนหัวโดนตัว
เจอแล้วหนึ่งตัวจ้า
ไม่มีช่วยฉันก็ติดแงกเหมือนกับแกนั่นแหละ
เนี่ยช็อตนั่นแหละช็อตนั่นแหละน่าใช่น่าใช่ที่ผมเจอโป
ฉันกลัวมันมี สมาชิกภาคีทุกตนนักล่าเงาทุกรายทั้งสองด้าน
ไม่ใช่นะ
ทวาลาตามล่าฉันอยู่ตอนนี้ฉันจะช่วยทุกวิถีทาง
ยิงไม่ได้
แกแกคงมาจนตรอกที่ขนาดนั้น ปีศาจ ไม่เคยย่างกรายมาในสถาบัน แต่ก็อาจจะถึงคราวสักที
โอ้โห หนึ่งตัวไหลหลัง
ปีศาจจะเข้ามาที่นี่
อ้าวไม่ใช่
ฉันรอมาตั้งนานแล้ว
มันไม่ถูกกูนะเหรอ
เพื่อทำสิ่งนี้ แฮร์รี่ไม่เหลือทางเลือกให้ฉัน ไม่เหลือทางให้ฉันเลย
นี่แหละทุกคนเห็นไหมแต่เมื่อกี้ตรงนั้นช็อตโป
งั้น
โอ้ยอันนี้ไหนมันวับมาแล้ว
ทำให้แกเชื่ออย่างนั้น
อืม
มีอีกรายที่เธอห่วงหา
ทุกคนเห็นผมไหม อยู่วัดมาเหอะแล้วก็มันโป
เป็นเรื่องของนาย
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
พวกเขาสลาย
มันโป
นายกำลังจะบอกว่า
ผมฆ่าโปตายเฉยเลย
ใจสลายจะชักนำง่ายใช่
อืมอยู่มันวัดมาหาแฮ
ความลับ คือการทำลายล้าง
ผมกินขนมเนาะ ขนมขนม
ตรงไหนโป ไม่อยู่ เลยบ้าน ไม่อยู่
ขออภัยในการหาวครับ
เราเสียงเรา
อืม
ต้องอยู่ข้างหลังไม่ มาแล้วค่ะ ไหนขึ้นหัวไหมครับ นี่อีกแล้ว แต่ตอนนี้ผมขอจบคลิปเลยนะ อ้าวมันเหลี่ยมกับคนอื่นแล้วทุกคนผมไม่ได้ต้องฆ่ามัน
แต่ไม่ถูกแล้ว
ผมโดนซ้อนหลังเรียนเสียงแทบปืน
ไม่ได้ละเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
นั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้ว เสียงออกเสียงออก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจออะไรก็ไปดูกันเลยนะ
บ๊ายบายทุกคน
บาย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 